ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นั่นเองนะครับ เคสนี้มาด้วยกันนะครับเฟสติด สอง ชั้นนะครับ ไม่สามารถเข้าเฟซได้นะครับ อันนี้เข้าไม่ได้นานแล้วนะครับ ก็ทักมาหาครูโลนะครับ ตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับนะ ก็ทักมาหลายวันแล้วครับ ก็กังวลใจว่าครูโลจะกู้ได้หรือเปล่านะครับครูโลเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับ อันนี้อยากให้ทุกท่านนะครับได้ไว้ใจครูโลได้เลยนะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับ สามารถกู้ได้แน่นอนนะครับนะถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะครับนะถ้าติดสองชั้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีรูปภาพตัวเองนะครับ ที่เคยลงรูปตัวเองเห็นหน้าชัดเจน หรือว่าตั้งชื่อ Facebook ตรงกับชื่อในบัตรประชาชนนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ สามารถกู้ได้แน่นอนนะครับ ถ้าติดสองชั้นแบบนี้นะนะครับ ในการเข้ากู้นะครับ จะมีค่ามัดจำก่อน สามร้อย บาทนะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับนะ ในการเข้าไปกู้นะครับจำเป็นต้องใช้อีเมลด้วยนะครับนะแล้วก็ใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับนะในการถ่ายต้องถ่ายตรงๆนะครับ เห็นหน้าชัดเจนนะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับนะ เคสนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับ ก็สามารถ กู้ Facebook ได้แล้วนะครับ นี่คือ Facebook ของเจ้าตัวเขานะครับนะ ก็ใช้เวลาประมาณเกือบเกือบวันหนึ่งนะครับ เคสนี้นะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับ เพราะว่ามันยังปลดล็อกสองชั้นไม่ได้นะครับนะ ก็ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ถ้ายังเข้า Facebook ไม่ได้อย่างนี้นะครับ ก็สามารถทัก มาสอบถามครูได้นะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ